การ <coughs> สงเคราะห์โรงพยาบาล <coughs> เดือน กรกฎาคมอันนี้ขึ้นเดือนสิงหา สรุป การสงเคราะห์โรงพยาบาลในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนที่ผ่านมา ก็สงเคราะห์พวก <coughs> ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลาน้ำมันพืชน้ำตาลทราย อะไรขนมปังปี๊บ อะไรอีกวุ้นเส้น ไข่ลม เป็นต้น แล้วก็ผ้าขาว อันนี้เป็นสูตรใกล้เคียงสมัยที่หลวงตาท่านได้เมตตาสงเคราะห์ ในเดือนที่ผ่านมาก็ได้สงเคราะห์ ที่โรงพยาบาล ราศีสไล ศรีสะเกษ ที่โรงพยาบาลแม่ใจ จังหวัดพะเยา แล้วก็ <coughs> โรงพยาบาลนาทมจังหวัดนครพนมได้3แห่ง <coughs> แล้วก็ได้ส่งผ้าขาวไป อันนี้คาบเกี่ยว จะส่งถือว่าเป็นเดือนที่แล้วหรือเดือนใหม่ใช่ไหม ก็คือที่ <coughs> เป็นผ้าขาวอย่างเดียวอันนี้ขาดแคลน เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองมะซาง กุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันนี้ก็ได้จัดส่งเป็นผ้า <coughs> ก็สงเคราะห์อย่างนี้เรื่อยมา ที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง <coughs> เมื่อวานทางโรงพยาบาลอะไรหนองหานเนี่ย ก็ มา เรียนรายงานความ คืบหน้า เพราะว่าทางวัดได้ สงเคราะห์เป็นโซลาร์เซลล์ สำหรับอาคารใหม่ เป็นอาคารที่แยก ผู้ป่วย ประเภทด้านจิตเวช ส่วนมาก ก็เกิดจากพวกยาเสพติด ผู้ป่วยประเภทนี้ก็ถือว่า ผู้ป่วย เป็นกลุ่มที่ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่า อาจจะ ทำอะไรยังไงขึ้นมา ก็ได้ เหนือการควบคุม เพราะฉะนั้นจึงได้แยกโซน อันนี้อาคารนี้ก็ สร้างเสร็จ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็มีค่า ใช้จ่ายประจำอาคารที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็จะต้อง อะไร มี รายจ่ายเพิ่มขึ้น ไม่สอดคล้องกับ ภาวะที่ควรจะมีรายได้มากขึ้นแต่กลับมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น จึงได้มาคิดว่าทำยังไงจะช่วยประหยัด ค่าใช้จ่าย <coughs> อาคารเพราะนั้นจึงได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ทางวัดเราก็ได้ ช่วยเป็นโซลาร์เซลล์ประจำอาคารนี้ทั้งหมด ก็ได้มายกขบวนมาเพื่อมาเรียนรายงานความคืบหน้าว่าเสร็จแล้ว <coughs> จะเริ่มเปิดอาคารแล้วก็ใช้จริงๆในเดือนต่อไป ก็เลยได้มาเป็นจากโรงพยาบาลหนองหาน อยู่ แห่งเก่าก็คือแห่งที่หนึ่ง อยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าจากอุดรจะไปสกลอยู่ฝั่งซ้ายอันนี้ที่ว่านี้อยู่ฝั่งขวามือ เป็นแห่งที่สอง <coughs> นี่ก็เลยถือโอกาสได้มาพูด ให้ ได้ทราบ อนุโมทนาด้วยกัน <coughs> ก็ <coughs> นึกถึงสมัยครั้งพุทธกาล <coughs> พระพุทธเจ้าในท่าน ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยงานชิ้นแรก ของพระพุทธเจ้าเราก็คือท่านจะ เล็งญาณ ตรวจดู สัตวโลก ผู้ใดเป็นผู้ที่มา ที่ท่านจะเมตตา ที่จะเข้าในข่ายความรู้ ของพระองค์ ว่าจะสมควรแก่การเข้าไปโปรด ไปแก้ปัญหา เพื่อที่จะยกระดับจิตใจ ที่เป็นอุปสรรคต่อ <coughs> การสร้างความดีทั้งหลาย ท่านเข้าไปช่วย ถ้าท่านไม่ไปช่วยก็อาจจะเสียโอกาสไปตลอดทั้งชีวิตเลย แล้วโอกาสที่จะมีใครมาแก้ได้เนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะมักจะเป็นอุปนิสัยฝังลึกจนกระทั่งไม่มี จะไม่สามารถจะแก้ได้อีกต่อไป เรียกว่าก็จะติด เป็น ติดอยู่อย่างนั้นตลอดทุกภพทุกชาติไป สิ่งที่ไม่ดีนั้นๆเพราะฉะนั้นท่านจึงถือเอาเป็นธุระชิ้นแรกในแต่ละวันแต่ละวันที่จะต้อง พินิจพิจารณา ส่องพยานดู แล้วก็ไปโปรด <coughs> มีรายหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีอุปนิสัย ที่พร้อมจะได้ <coughs> ธรรมะ สามารถ ที่จะเข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพานได้แต่ก็มาติด อุปนิสัยที่ติด มัดตัวเองไว้ขวางตัวเองไว้ ทั้งที่ เป็นเศรษฐีใหญ่ เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองมากมาย แต่เป็นเศรษฐีที่ตระหนี่ถี่เหนียวมากแล้วงั้นเถอะทั้งที่มีเงินมากแต่ไม่อยากใช้อะไรทั้งนั้น แม้แต่ลูกเมีย บริษัทบริวารนี่ก็ไม่มีควักออกเลยว่าก็แต่ไม่ให้เลย คราวนี้เศรษฐีมีธุระที่จะต้องไป ในเมือง ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน น่าจะเป็นแคว้นมคธ ระหว่างเดินทางกลับมาก็มองเห็น ขนมเบื้องพวกเราเห็นอยู่นะขนมเบื้องเนี่ยในครั้งพุทธกาลก็มี พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า อยากทานมากอยากกินมาก กลับมาก็นึกถึงแต่ภาพเขากำลังทำนั่นกลิ่นหอมหวน ชวน ลิ้มรส แต่ก็ไม่อยากเสียตังค์ ที่ทำยังไง นี่ก็กลับมาก็ได้แต่คุ้นคิด จนกระทั่งผายผอมลองคิดดูแล้วกันเป็นเศรษฐีผายผอมคิดแต่ขนมเบื้องอยากจะกินมากทำยังไง ในที่สุดก็ภรรยาก็สังเกตได้ เปลี่ยนไป แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ทำไมวันนี้มีทีท่าแปลกๆ ดูเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ดูซึมๆ เป็นอะไรนอกงั้นสู้ผอมลงไปเห็นได้ชัด ถามดูก็เลยบอกว่า ไปเห็นขนมเบื้องแล้วอยากกินว่างั้นแต่ โอ้เรื่องแค่นี้เองไม่ยากเดี๋ยวจะทำให้กินพอจะรู้สูตรอยู่ต้องใช้นั่นใช้นี้ เศรษฐีก็ กังวลเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราทำยังไงเดี๋ยวเมียเราต้องได้ทานด้วยอยากจะทานคนเดียว ไม่อยากให้เมียทานแต่อยากให้ทำ เพราะฉะนั้นก็เลย ก็ให้ ทำได้แต่ว่าให้เราทานคนเดียวนะ เมียก็รู้นิสัยผัวอยู่แล้วก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรก็เอา ก็ไม่เป็นไรก็มาทำ พอเข้ามาก็กลัวเห็นข้าวของวัตถุดิบ มีอะไรมีแป้งมีเนยข้นเนยใสน้ำอ้อยอะไรต่ออะไรข้าวสารอะไรที่จะเป็นอุปกรณ์วัตถุดิบสำหรับทำ พอมาถึงปุ๊บกลัวคนในบ้านกลัวลูกน้องบริษัทบริวารจะเห็น แล้วเดี๋ยวจะต้อง แบ่งปันมางั้นแต่ ไม่อยากให้เห็นเหมือนกันทำไง ต้องบอกภรรยา ไปทำชั้นบนเลยเดี๋ยวชั้น7นะปราสาทชั้น7มีถึง7ชั้นนะ7ชั้นไม่ได้สร้างง่ายๆนะในครั้งพวกเราเนี่ยก็ยังสร้างยากอันนั้นครั้งพุทธกาลก็มี ล็อกทุกชั้น เพราะกลัวชั้นนั้นจะมารู้ บริษัทบริวารชั้นนี้จะมารู้จะมาเห็นแล้วก็เดี๋ยวจะอยากกินไปด้วย จะไม่ให้ก็รู้สึกยังไงก็เลยแอบทำอยู่ชั้น7ไปทำ นั่นแหละนี่พระพุทธเจ้าท่านเห็น อุปนิสัยตนีที่เหนียวขนาดนี้ เนี่ยมันขวาง แทนที่จะ พุ่งพรวดขึ้นมา ได้ธรรมะที่ควรจะได้ ในชีวิตนี้เคยสั่งสมความดีมาแต่อดีตการ พอที่จะได้ธรรมะถึงขั้นที่จะ <coughs> เรียกว่าไม่ ย้อนกลับลงไปเกิดที่ต่ำกว่ามนุษย์อีกต่อไป นั่นแหละเรียกว่าถ้ายังเป็นธรรมดาอยู่พวกเราท่านเนี่ยยังเวียนว่ายตายเกิดยังเกิดต่ำกว่ามนุษย์ได้ยังเกิดเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผียังมีโอกาสตกนรกได้ที่เราทำผิดทำพลาด เพราะฉะนั้นยังมีความเสี่ยงอันนี้มีโอกาสที่จะ เกิดในชั้นสูงกว่ามนุษย์ตั้งแต่ มนุษย์ขึ้นไปนี่ยังมีโอกาสจะเข้าถึงแต่ไอ้นิสัยตนีนี่แหละมันกดหน่วงทวงให้มันต่ำอยู่เรื่อยๆความคิดแบบนี้มันมีแต่ความ คล่องมีแต่ความหวงในที่สุดตายไปจะไปเป็นเปรตก็ได้ เป็นสัตว์นรกก็ได้ เป็นสัตว์ที่มีแต่ความหิวกระหายทั้งวี่ทั้งวันกินเท่าไหร่ก็ไม่พอกินไปแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายกินไปแล้วก็ถ่ายหิวใหม่นะเห็นไหมในวัดเราก็มีสัตว์ประเภทที่หิวตลอดเวลา กินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยว่างั้นกินแล้วกินเหล้ากินแล้วออกหมดกินแล้วออกหมดต้องกินอีกว่างั้นอันนั้นแหละอันนี้ก็คือมาเพราะความตนีทีเหนียวความหิวกระหายความโลภโมโทสันเป็นเหตุ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยไปโปรดแต่แทนที่ท่านจะไปโปรดเองท่านใช้ในมหาอัครสาวก ก็คือพระโมคคัลลา ไปโปรดเอา บ้านนี้มาหน่อย เพราะว่าตนีที่เหนียวเหลือเกิน ว่างั้นท่านก็รับหน้าที่ทันทีท่านเป็นผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดช เอตทัคคะ แต่ละองค์แต่ละองค์ที่เป็นพระอรหันต์มีความบริสุทธิ์สิ้นกิเลสเหมือนกันความบริสุทธิ์เสมอกันตั้งแต่พระพุทธเจ้ายันสามเณรน้อยที่เป็นพระอรหันต์มีความบริสุทธิ์เสมอกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ คุณสมบัติที่ติดแนบมาตามบุญญาวาสนาที่ได้เคยสั่งสมมาผู้นี้เป็นผู้มีลาภมากผู้นี้มีปัญญามากผู้นี้เป็นผู้มีเกิดในสกุล เป็นผู้ที่ได้รับความเลื่อมใสจากคนมากผู้นี้อะไรเป็นผู้มีฤทธิ์เดชมากอย่างนี้เป็นต้นนะผู้นี้เป็นผู้ที่ เก่งทางตาทิพย์มองเห็นทะลุทะลวงไปหมดอย่างนี้เป็นต้นนี่สำหรับพระโมคคัลลาเนี่ยท่านเก่งในเรื่องอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช เพราะฉะนั้นท่านก็เลยไปปราบ พอไปถึงนี่แอบอยู่ชั้น7ไม่มีใครเห็น ปรากฏว่าพระโมคคัลลาไปที่ชั้น7เลยไปอยู่ตรงหน้าต่างลอยอยู่นั่นเถอะ <laughs> พอไปถึงบอกโอ้ยอุตส่าห์แอบหนีมาขนาดนี้แล้วยังมี พระรูปนี้ยังมากวนเราได้งั้นทำไงดี ต่อให้ยืนนะยืนอยู่ในท่ายืน นะ ต่อ กำลังอยู่ในท่ายืนต่อให้เดินก็ไม่ให้หรอกก็เถอะนะพูดพอพูดแบบนี้ต่อให้เดินก็ไม่ให้หรอกท่านเลยเดินให้ดูเดินบนอากาศ ต่อให้เดินก็ไม่ให้หรอกต่อให้เดินอย่างนี้ก็ไม่ให้ เดินอยู่อย่างนี้ก็ไม่ให้ต่อให้นั่งคูบัลลังก์ก็ไม่ให้ท่านเลยนั่งเลยนั่งคูบัลลังก์ให้เห็นเลย ต่อให้อยู่ขอบหน้าต่างก็ไม่ให้อย่างเงี้ย ท่านก็อยู่ขอบหน้าต่างให้ดูเลย <laughs> คือต่อให้อะไรก็ไม่ให้เอาจนกระทั่งโอ้โหรำคาญที่สุดแล้วพูดอะไรมาก็นั่นมารำคาญที่สุดอยากจะให้พระองค์นี้ไปให้พ้นพ้นสักทีมากวนมากอยากจะกินด้วยความผาสุกก็มีคนมาก่อกวนทำไมชีวิตมันลำบากขนาดนี้ชีวิตไม่มีความสุขเลยตลอดทั้งชีวิตอยู่ชั้นสูงหลบมาขนาดนี้แล้วมีเงินมีทองมากขนาดนี้ก็ไม่มีความสุขเลยเพราะว่ายังมีคนมากวนมีพระมากวนพระประเภทกวนๆเนี่ยยังมาอยู่อะไรนั้นแต่เนี่ยเพราะนั้นก็เลยเอา แบ่งให้สักชิ้นหนึ่งแล้วกันเอาชิ้นเล็กๆแอบกระซิบเมียเอาชิ้นเล็กๆนะเมียก็เลยใช้ไอ้อะไร ที่ตัด <coughs> กะว่าให้ชิ้นเล็กแต่ปรากฏว่าพอตัดออกมาเป็นชิ้นเล็ก ด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่าน เลยทำให้กลายเป็นชิ้นใหญ่กว่าที่ตัดนะพอตัดออกมาปุ๊บใหญ่กว่าเดิม <laughs> อ้าวเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นกันนี่ก็เลยไม่ได้ตัดไปอีกแล้วในที่สุดเห็นเมียทำชักช้าไม่ทันการอยากจะขับไล่พระองค์นี้ให้มันไปสักทีรำคาญมากแล้วเลยพยายามทำเอง พยายามจะตัดให้ได้พยายามจะแยกออกให้ได้ ยิ่งทำเท่าไหร่ปรากฏว่า จะแยกออกให้เป็นเดียวๆปรากฏว่าเอาไปมายิ่งติดหนึบเข้าไปนะจะแยกให้เป็นชิ้นเล็กปรากฏว่ายิ่งเป็นรวมกับชิ้นใหญ่ในที่สุดรวมกันไปหมดเลยเพราะงั้นแยกเท่าไหร่ก็แยกไม่ออกรวมกันเข้าไปดึงออกยังไงก็ไม่ออกเพราะงั้นเอาจนเหงื่อไหลคย้อยไปหมดเอาไปเอามาโมโหสุดแล้วเหงื่อออกสุดแล้วหายหิวเลยคราวนี้ไม่กินหัวมาแล้ววะ <laughs> ยกให้ไปแล้วกัน ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วก็เลยยกให้ตัดอกตัดใจ พอตัดอกจากใจให้เขาได้อ้าวภาวะนี้ไม่เคยที่ผ่านมามีแต่หึงแต่หวงมีแต่จะเอามีแต่จะครอบครองมีแต่จะไม่แบ่งปันไม่เคยคิดจะให้ใครทั้งนั้นตลอดทั้งชีวิตพอมันถึงที่สุดงั้นเถอะได้ตัดอกตัดใจออกอ้าวมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายนี่งั้น ในที่สุดก็เลย ท่านก็เลยเทศนะว่านี่แหละ อะไรเป็นผู้มีผลมากเนี่ยทานการให้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีผลมากพระโมคคัลลาก็เลยเทศเบื้องต้น คล้ายๆเลยเกิดความปลื้มปิติอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะในชีวิตนี่มีแต่เอามีแต่เอามีแต่หวงไม่เคยที่จะให้แบบนี้เลยแม้จะให้โดยฝืนเบื้องต้นฝืนมากจนเหงื่อไหลไคลย้อยแต่พอให้แล้วปรากฏว่าโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็มีความอิ่มเอิบในใจเอ๊ะอันนี้เป็นความสุขอีกประเภทหนึ่งที่ผ่านมาเรามีแต่สุขในการกอบโกยหาเข้าอันนี้พอให้แล้วมันเป็นความสบายไปอีกแบบหนึ่งก็เลยเกิดนะปลื้มปิติในคราวนี้ท่านบอก เราทานคนเดียวเนี่ยไม่อร่อยหรอกนะไม่มีรสมีชาติหรอกเนี่ยเอาเนี่ยพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอีก500รูปยังรออยู่ ท่านเอาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยเราทานคนเดียวไม่หมดหรอกเนี่ยเอาทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไปถวายพระพุทธเจ้าท่านรอที่จะเสวยของเศรษฐีของนี้อยู่ว่างั้น แต่ก็เลยไปด้วยกันกับท่านเลยเนี่ยพากันไปแล้วก็ไปถวาย ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมในคราวนี้จิตใจเปิดละแต่ก่อนนี่จิตใจคิดแต่กระเบื้องหนมเบื้องนี่คิดไปถึงอย่างนั้นคิดไปถึงหวงคิดไปถึงเฮ้ยเดี๋ยวใครจะมาแย่งเดี๋ยวใครจะมาเอาเดี๋ยวใครจะความคิดมีแต่ความสับสนอลหม่าน ไม่โปร่งไม่ใสไม่เบาเวลานี้เป็นความคิดเหล่านี้หายหมดเป็นความคิดที่มีแต่ความปลื้มปิติในใจจากอำนาจของทานการให้จิตใจก็เลยเปิดรับที่จะฟังธรรมเนี่ยเป็นภาชนะอย่างดีที่ผ่านมาเนี่ยคว่ำภาชนะไว้ฝนตกใหญ่ขนาดไหนก็ช่าง ฝนตกใหญ่ขนาดไหนก็ช่างคว่ำภาชนะไว้เป็นยังไง ไม่สามารถรองรับน้ำได้เลยเนี่ยน้ำอมฤตแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนฝน ที่ ตกอย่างไม่มีประมาณตกมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ไม่สามารถจะรับได้เพราะใจปิดไว้ภาชนะปิดเนี่ยพอใจเปิดด้วยอำนาจแห่งทานเนี่ยเปิดรับพร้อมที่จะได้ยินได้ฟังสิ่งดีๆเข้ามาเลยสำเร็จธรรมเลยเนี่ยเป็นพระโสดาบันเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นนั่นแหละนี่เป็นคติที่จะเอามาสอนพวกเราว่า ในสิ่งที่มันกีดมันขวางในชีวิตเราเป็นอุปสรรคอยู่เนี่ยพวกเราไม่มีพระพุทธเจ้า ที่จะมา อะไร มาส่องญาณดูว่าเราติดอะไรเราติดอะไรเนี่ยต่อให้ พุทธกาลเนี่ยท่านก็โปรดได้ ไม่ได้โปรดได้ทั้งหมดนะทั้งหมดชมพูทวีปก็ไม่ใช่ท่านก็โปรดได้เป็นบางรายบางรายที่มีอุปนิสัยพร้อมมีความพร้อมแต่สิ่งกีดกั้นยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นในบรรดาพวกเราเนี่ยธรรมะของท่านเนี่ยเปรียบเสมือนฝนพร้อมที่จะ เรียกว่าโปรยปลายลงมาแล้วแต่เราจิตใจของเรายังไม่เปิดรับยังเป็นภาชนะคว่ำไว้อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราคว่ำไว้อยู่เนี่ยถ้าเราคว่ำไว้แบบนี้แม้ธรรมะจะดีขนาดไหนก็ช่างจะเลิศประเสริฐขนาดไหนก็ช่างแต่เราคว่ำไว้อยู่เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดรับคุณธรรมที่สูงขึ้นไปกว่านั้นได้เราต้องเป็นผู้คอยสอดส่องดูด้วยตัวของเราเองว่าอะไรเป็นอุปสรรคแก่เราอะไรเป็นสิ่งที่ กีดกั้นคุณธรรมที่สูงของเราที่เราจะเจริญให้สูงขึ้นไปกว่านี้ได้สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องเอาออกถอนออกให้ได้ตัดอกตัดใจออกให้ได้แม้จะถึงขนาดต้องเหงื่อไหลใครย้อยต่อสู้ ลำบากขนาดนั้นก็ตามต้องเอาออกให้ได้แล้วเราจะเปิดรับธรรม ชั้นเลิศที่จะเข้ามาแทนที่ที่จะสูงขึ้นไปจนกระทั่งทำให้เราได้รับความสุขเป็นปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันก็ได้ ภพภูมิต่อไปก็ได้ ถ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เรียกว่าทางโล่งทางสะดวกไม่สุ่มไม่เสี่ยงไม่มีแต่จะตกต่ำลงตกต่ำลงมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น นั่นแหละอันนี้หรือถ้า ทำให้ยิ่งได้ ถึงขั้นที่เป็นพระอริยบุคคลก็คือปิดประตูเลยประตูที่จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเป็นผีอสุรกายเกิดเป็นสัตว์นรกปิดประตูเลยว่างั้นเถอะแต่ที่เรายังปิดประตูไม่ได้เพราะเรามีสิ่งที่ขวางอยู่ยังเป็นอุปสรรคแก่เราอยู่ต้องหาให้ได้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละคืนเราต้องส่องดูเราอาศัยธรรมะของพระเจ้ามาส่องดูใจของเราว่าใจของเรามีอะไรกีดขวางสอดส่องอยู่ตลอดตั้งแต่เช้าสายบ่ายค่ำจนเรียกว่าตลอดการเคลื่อนไหวไปมาว่ามีอะไรเป็นตัวอุปสรรค ความโลภเป็นอุปสรรคไหมความโกรธเกลียดหงุดหงิดงุนง่านไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นอุปสรรคไหมเนี่ยความหลงไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงเนี่ยท่านสอนไว้หมดเราเกิดมาต้องอะไรเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ความพลัดพรากเป็นทุกข์แต่เราไม่ยอมรับเราไม่เข้าใจ ทางที่ท่านสอนเพื่อให้เราพินิจพิจารณาเพื่อให้กำหนดรู้ความทุกข์ไม่ใช่เป็นผู้ที่หวั่นไหวในความทุกข์แต่เป็นผู้ที่เผชิญหน้าแล้วกำหนดรู้แล้วก็มองเล็งเข้าไปดูเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์มันมาตอนไหนทำไมมันจึงพาให้เราเกิดความโศกความเศร้าความโศกความเศร้ามันเกิดตลอดเวลาไหมหรือมันเกิดเป็นไหลไปตามอารมณ์ของเราอารมณ์ของเรามันกระเพื่อมขึ้นมากลายเป็นความเศร้าหมองไหมกลายเป็นความโกรธไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเหตุมันอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่มันกระตุกขึ้นมานั่นแหละเนี่ยเพราะฉะนั้นแก้ตรงนั้นเกิดตรงไหนแก้ตรงนั้นความโศกความเศร้าความเหงาหงอยความกังวลขุ่นข้องมันเกิดขึ้นตรงไหนเล็งดูกำหนดรู้เข้าไปดูมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแก้ตรงนี้เกิดตรงไหนแก้ตรงนั้นนี่เรียกว่าเกิดตรงไหนเหตุอยู่ตรงนั้นดับที่เหตุเมื่อดับที่เหตุผลก็จะเกิดขึ้นมาด้วยตัวของเราเองนี่แหละเนี่ยท่านให้เอาธรรมะของพระเจ้ามาเป็นเหมือนเม็ดฝนโปรยปลายลงมา ในใจของเราเองเพื่อที่จะดับความดับไฟในใจของเราให้ได้ด้วยธรรมะของท่านวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะเอาเรื่องเศรษฐีพวกเราทั้งหลายยังเป็นผู้หึงหวงอยู่ไหมเราหวงอะไรเราหวงทรัพย์เหรอหรือเราหวงคนหรือเราหวงข้าวหรือเราหวงของหรือเราหวงตำแหน่งหน้าที่หรือเราหวงอะไร กิเลส <laughs> ความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาแล้วเราหวงมันเราไม่ยอมรับที่จะสละออกเราเป็นผู้ที่หวง ฉันโลภมากฉันก็เลยหวงความโลภไว้ฉันโกรธมากฉันเกลียดมาก ฉันก็เลยหวงไว้เป็นอย่างนั้นไหมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องสู้ที่จะเอาออกเหงื่อไหลใครย้อยเหงื่อกันก็ต้องเอาออกให้ได้แล้วเราจะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาทีละขั้นจนถึงที่สุดได้เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่าน ร่วมทำบุญในวันพระรวมทั้งสิ้น 7,860 บาทครับ
หลวงพ่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ ภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง
รัตนตยานุ
ภาเวนะรัตนันตยเตชะสาธุภโลกปยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิคนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต